Zero Report สรุปข่าวที่คัดกรองมาอย่างดีเพื่อคุณ วิเคราะห์เพิ่มเติมโดย AlfaZero เก็บพุงพรางหุ่นด้วยซึโตะเสื้อยืดนุ่มหนาระดับพรีเมียมทรง oversize ไหล่ไม่ตกช่วงอกพอดี พบกับโปรลับเฉพาะแฟนช่องแฟนเพจ AlfaZero กับสินค้ามากมายหลากหลาย ทั้งกางเกง เสื้อโปโล เสื้อเชิ้ตและเสื้อยืด พิเศษ โค้ด AlfaZero ส่งฟรี สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Zero Report นะครับ จะเป็นประจำวันพุธอังคารที่ 16 เมษายนนะครับ เป็นวันหยุดช่วงสงกรานต์อยู่นะครับ ก็สังเกตได้ว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยผมหายจากการทำคลิปไปตั้งแต่วันไหนนะ วันเสาร์ใช่ไหม วันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยพอดีออกไปข้างนอกเยอะแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยโอเคนะครับ เจ็บคอแล้วผมมีปวดหัววิงวิงไปไอ้ปวดหูไปวิงวิงไปวันหนึ่งนะครับ เลยไม่ได้ทำคลิปก็ตอนนี้กลับมาปกติแล้วก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ วันนี้เข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะเริ่มเดินทางกลับนะครับ มาทำเตรียมตัวทำงานในวันพุธกันหลายคนเปิด 17 หลายคนเปิด 18 นะครับ ก็หรือบางคนอาจจะหยุดต่อหยุดยาวทั้งอาทิตย์มาอีกทีจันทร์หน้าก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆแล้วก็แฟนเพจแฟนช่องทุกคนจะได้ชาร์จแบตเต็มที่มาในช่วงสงกรานต์ช่วงวันหยุดยาวของเรา แล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับมาทำงานหรือเดินทางกลับกันอย่างมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ปลอดภัยดีทุกคนนะครับ วันนี้มาติดตามกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ทางแบรนด์ซึโตะนะครับ เสื้อ สำหรับผู้ชายหนุ่มๆอย่างพวกเรานะครับ เพื่อที่จะพรางหุ่นพรางพุงนะครับ มีหลากหลาย product นะครับ สามารถซื้อได้จับคู่ถูกกว่านะครับ อันนี้เป็นโปรช่วงเดือนเมษาจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ ถ้าใครติดตามจากเพจ AlfaZero แจ้งไปเลยนะครับว่าจากเพจ AlfaZero หรือแจ้งโค้ด Zero เนี่ยจะได้ค่าส่งฟรีนะครับ ไม่เสียค่าส่งนะครับ อย่างที่ผมใส่วันนี้ก็จะเป็นสีดำคอกลมนะครับ เสื้อเนี่ยทุกตัวจะเป็นตัวหนานุ่มแบบพิเศษนะครับ เป็น ผ้า super soft นะครับ ไปจัดกันได้เลยนะครับ ที่ข่าวแรกนะครับ จริงๆอันนี้มันก็ไม่เชิงข่าวแรกหรอกมันเป็นเรื่องเก่าแล้วแหละ ตั้งแต่วันเสาร์นะครับที่ ยูไนเต็ดชุด U18 ลงสนามนะครับ แล้วก็ทุกคนจะเห็นรายชื่อเบอร์ที่ 16 ไหมครับ เบอร์ที่ 16 คือเชียร์เลซี่ที่เจ็บไปประมาณเกือบ 6 เดือนนะครับ เจ้าหนูเลซี่เนี่ยซึ่ง week ที่แล้วมันก็มีภาพข่าวออกมาว่าได้ไปร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่อะไรต่างๆ ทางนั้นที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาแสดงว่าเด็กคนนี้เก่งมากเลยเหรอถึงแบบ จริงๆต้องบอกว่าเก่งมากนะครับ เป็นเด็กที่มี potential สำหรับผมเนี่ยวัดเป็นระดับนี่คือผมให้อยู่ในระดับประมาณ 5 ปี 10 ปีมาคนนึงเลยนะ คือเหมือนประมาณเมสันกรีนวูดหรือว่าคอบบี้ไมนูเลยนะครับ potential อยู่ในระดับนั้น แต่อยู่ที่ว่าจะเติบโตและเติมเต็มไอ้ศักยภาพหรือว่าพลังงานไอ้ความสามารถ ไอ้เพดานแฝงอะของตัวเองได้เต็มที่ถึงแค่ไหน เพราะว่าปัญหาของเชลซีคือเก่งจริงครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับเด็กในรุ่นเดียวกันนะ แต่มีปัญหาเรื่อง physical กับเรื่องอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างบ่อย ก็ต้องรอดูว่า 2 เรื่องนี้มันจะเป็นอุปสรรคทำให้เจ้าตัวไปถึงได้ตามเพดานของศักยภาพตัวเองหรือเปล่านะครับ ทีนี้เนี่ยเชลซีเนี่ย หลังจากที่ไปซ้อมเมื่อ week ที่แล้วแต่ผมก็คิดแล้วแหละว่ามันคงยังอีกนานอ่ะอีกไกลเหมือนกันกว่าจะมีรายชื่อที่ชุดใหญ่ เพราะว่าเพิ่งหายเจ็บดังนั้นแสดงว่าสนิมก็ต้องจับแล้วก็ต้องเรียกจังหวะเรียกความฟิตอีกพอสมควรนะครับ ก็เป็นการซ้อมเหมือนที่ตอนแรกที่ผมบอกไว้อ่ะอาจจะเป็นให้รางวัลสำหรับวันเกิด แล้วก็มีแนวโน้มว่ากำลังจะเซ็นสัญญาใหม่นะครับ ต่อสัญญาเป็น professional หรือว่า สัญญาอาชีพฉบับแรกของเจ้าตัวนะครับ ทีนี้เนี่ยพอกลับไปลงเล่นจริงก็ไม่ถึง U21 ตอนแรกเดาๆว่าเอ๊ะจะกลับมาเล่นใน U21 หรือเปล่า แต่ว่าก็ตามลำดับครับ ไม่ได้เป็นเด็กไม่ได้สิทธิพิเศษอะไรยังไงนะครับ หายเจ็บกลับมาก็ต้องมาเรียกฟอร์ม แล้วก็มาโชว์ผลงานก่อน ก็มีรายชื่ออยู่ในชุด U18 นะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่สามารถเอาชนะสโต๊กไปได้นะครับ เปลี่ยนตัวลงไปนาทีประมาณ 60 กว่า ก็ลงไปเล่นเคาะสนิมประมาณครึ่งชั่วโมง ต้องบอกว่าจังหวะต่างๆยังดูมีอยู่มีของอยู่นะ แต่ว่ามันยังขาดขาดเกินเกินก็อันนี้เข้าใจได้ว่าสนิมจับจากการที่เจ็บไป 6 เดือนนะครับ มันไม่มีเป็นคงไม่สามารถกลับมาปุ๊บปั๊บแล้วแบบ ทุกอย่างไหลลื่นได้เลยแหละ ได้เลยหรอก เพราะว่า มันเจ็บไปนานนะครับ ก็เราก็ต้องมาดูกันว่าน้องเนี่ยจะเคาะสนิมกลับมาอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับ ถึงแม้จะแบบดูวูบวาบน่ากลัวมีดูจังหวะที่ดีบ้างแย่บ้าง ก็เดี๋ยวเอาใจช่วยกันไปนะครับ ทีนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็มีการประกาศอย่าง Official มาแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเซ็นสัญญาอาชีพอย่างเป็นทางการ จริงๆเนี่ยตามที่ผมบอกแหละว่าคาดกันว่าน่าจะเซ็นตั้งแต่วันที่ 14 อันนี้ผม รู้สึก น่าจะพูดเลยตั้งแต่เดือนมีนาแล้วมั้งตอนที่มันมีข่าวหนักๆว่านิวคาสเซิลมาจีบคนนู้นคนนี้มาจีบเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยมันมีแย้มๆออกมาแล้วว่ามันมี pre agreement อะว่าทางเชียร์เลซี่ตกลงว่าจะเซ็นสัญญาอาชีพกับยูไนเต็ดต่อนะครับแล้วก็ได้มีการเซ็นกันจริงๆนะครับเมื่อวันที่14เมษายนอย่างที่ผมบอกแหละว่ามันต้องเซ็นตั้งแต่วันแรกเลยแหละว่า เมื่อเซ็นได้นะเมื่ออายุถึงเกณฑ์พอวันเกิดวันที่14เมษายนของเขาอายุ17ปีปุ๊บก็เซ็นกันไปเลยนะครับแต่ว่าเพิ่งมีการใช้ออกสื่อหรือว่า Official ออกมาคือวันที่15เพราะว่าวันที่14มันตรงกับวันอาทิตย์เนาะก็จะเป็นวันหยุดวันแข่งขันของทางพรีเมียร์ลีกหรือว่าทางที่อังกฤษแต่ว่าสื่อมีเดียมันก็เอามาบอกลงกันอย่างเป็นทางการคือวันจันทร์นะครับก่อนที่จะหมดวันก็เซ็นสัญญาไปแล้วรู้สึกว่าจะเซ็น5ปีนะครับก็ยาวๆไปนะครับเท่ากับเราเนี่ยมีสัญญาอาชีพกับทางเชียร์เลซี่5ปีแล้วจริงๆต้องบอกว่าตัวเจ้าหนูเนี่ยเพิ่งเซ็นสัญญาไอ้ตัวก่อนหน้านี้ต่อสัญญาไปเมื่อตอนต้นฤดูกาลก่อนเปิดฤดูกาลน่ะแต่อันนั้นจะเป็นสัญญาแบบยูทนะครับสัญญายูทหมายถึงว่ายังไม่ใช่สัญญาอาชีพมันเป็นสัญญาแบบ เยาวชนน่ะซึ่งสัญญาเนี้ยมันจะไม่มีการคุ้มครองนะไม่ว่าทีมไหนที่จ้องฉกเด็กหรือว่าแท็บเด็กอ่ะมันสามารถคุยกับเจ้าตัวหรือว่าตัวนักเตะได้เลยโดยตรงนะครับอันเนี้ยถ้าใครเล่น FM จะรู้ว่ามันสามารถยื่น แบบ ยื่น contract ให้ได้เลยไม่ต้องเจรจาผ่านสโมสรไม่ต้องคุยค่าตัวกับสโมสรและถ้าเด็กกับครอบครัวโอเคเนี่ยมันจะสามารถย้ายทีมได้เลยโดยที่ไอ้ต้นสังกัดอ่ะไม่สามารถเรียกร้องค่าตัวได้ จะได้แค่เพียงไอ้ player youth player compensation หรือที่เรียกกันได้ว่าเหมือนแบบค่าไอ้ชดเชยการฝึกซ้อมการเลี้ยงดูอ่ะที่มันจะชอบเห็นมีขึ้นศาลหรือเรียกร้องกันเวลาที่โดนฉกตัวกันไปว่าให้ค่าชดเชยมาน้อยไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องให้มีคนกลางมาตัดสินซึ่งมันก็จะได้ค่าตัวไม่เท่ากับที่สโมสรเจรจากันจริงๆหรอกเพราะว่าไอ้ตัวสัญญาอาชีพเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยมันจะต้องเซ็นเมื่ออายุ17เท่านั้นนะครับเซ็นก่อนหน้านั้นไม่ได้ ถ้าเป็นสัญญายุทธหรือเยาวชนเนี่ยเขามีสิทธิ์เลือกโรงเรียนหรือเลือกสถานที่ศึกษาของเขานะครับแต่อันนี้ก็สบายใจได้แล้วเชลซีจะหมดสัญญา5ปีไปนะครับก็อยู่กับยูไนเต็ดไปยาวๆแล้วเดี๋ยวคิดว่าคงค่อยๆขยับขึ้นตามแผนแหละฤดูกาลนี้เนี่ยมันยังเหลืออีกประมาณ 3-4 นัดก็ลงมาเรียกฟิตรวมถึงยังมีนัดชิงเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่นะครับก็ คงต้องแบบ คว้าแชมป์ให้ได้ก่อน 2 แชมป์เนี่ยแล้วก็ยังรวมถึงเพย์ออฟที่จะต้องเตะถ้าเกิดได้แชมป์ลีกเหนือนะซึ่งก็จริงๆมันใกล้เคียงมากแล้วแหละเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวันก่อนที่ยูไนเต็ดชนะสโต๊กไป 4-2 เนี่ยทำให้คะแนนเนี่ยจ่อแล้วนะครับ คะแนนตอนนี้จ่อต้องการชัยชนะอีกเพียงนัดเดียวนะครับและนัดนั้นอาจจะมาถึงในวันนี้นะครับเราเอาใจช่วยกันนะครับเย็นวันอังคารเนี้ยจะเตะนะครับเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับถ้าใครไม่ไปไหนกลับมาถึงที่พักเดินทางอะไรเรียบร้อยแล้วเอาใจช่วยยูไนเต็ดชุด U18 ได้นะครับ 1 ทุ่มวันนี้เตะทางที่ไปเยือนวูฟนะครับสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางแอป Manchester United เลยนะครับประมาณช่วง 1 ทุ่มอ่ะเปิดเข้าไปในแอปอ่ะมันจะขึ้นมาที่หน้าแรกเลยมันจะเด้งขึ้นมาว่ามีการถ่ายทอดอยู่ก็กด full screen หรือกด play ได้ดูได้เลยนะครับเอาใจช่วยกันแล้วก็เข้าใจว่า ก็น่าจะได้เห็นเชียร์เลซี่เหมือนกันแหละในตัวสำรองอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะค่อยๆปรับระดับเรียกความฟิตไปพวกเนี้ยหายเจ็บกลับมามันจะมีความเกร็งนิดนึงอย่างวันก่อนใครสังเกตดูเนี่ยเชียร์เล่นพอยิงหรือว่าเปิดบอลหรืออะไรไปแต่ละจังหวะ น้องจะเหมือนยังแยงหรือแบบยังพะวงอ่ะเช็คข้อเท้าตัวเองทุกจังหวะแทบทุกจังหวะเลยนะครับผมแอบสังเกตมันคืออย่างที่บอกครับว่าเอ้ยมันหายเจ็บกลับมาก็จริงแต่เด็กมันจะหลังจากเจ็บยาวไปมันจะมีความพะวงหรือความแหยงอะไรนิดนึงนะครับก็รอเอาใจช่วยกันนะครับสำหรับ U18 ซึ่งถ้าวันนี้ชนะวูฟก็คือการันตีคว้าแชมป์เลยนะครับคะแนนจะขาดนะครับคว้าแชมป์ลีกเหนือนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวรอแค่ไปรอ เตะเพย์ออฟหลังจากจบฤดูกาลนะครับจะเจอกับทีมเชลซี น่าจะเป็นเชลซีนะเท่าที่ผมเดาเพราะว่าคะแนนนำอยู่แล้วก็แข่งน้อยกว่าเวสต์แฮมด้วยนะครับคะแนนของลีกใต้อะมันจะ ยังสูสีสูสีกันอยู่เพียงแต่ว่าเชลซีได้เปรียบจำนวนแข่งน้อยมีนัดตกค้างเยอะก็มีโอกาสมากกว่านะครับแต่ว่าของยูไนเต็ดนี่คะแนนค่อนข้างขาดนะครับคือถ้าชนะวันนี้คือตามทฤษฎีคือก็จบเลยทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะครับก็เดี๋ยวรอเอาใจช่วยกันว่า U18 จะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้พูดถึงเชลซีครับอดพูดไม่ได้ครับหลังจากพูดถึงชุดเล็กที่เขาคั่วลีกแชมป์ลีกใต้อยู่เนี่ย หลังจากเมื่อคืนนี้ครับเชลซีเนี่ยถล่มเอเวอร์ตันเละเลยนะครับ 6-0 โคพาเมอร์ยิงไป 4 ลูกนะครับคะแนนเนี่ยขยับขึ้นมาแล้วแล้วโคพาเมอร์นี่ผมให้เป็นกัปตันในแฟนตาซีผมด้วยนะครับ week นี้ รู้งี้ใช้เป็น triple กัปตันดีกว่าครับใช้เป็นแค่กัปตันนี่เสียดายเลยนะครับเดี๋ยวเอาแต้มให้ดูนะครับใช้เป็นกัปตันเนี่ยโอ้โห ซัดไป4ลูกคนเดียว52คะแนนนะครับเนี่ยให้ดูเลยครับ เนี่ยนะครับโคพาเมอร์ของผมเนี่ย คนเดียว 52 คะแนนนะครับ ทั้งทีมได้ 64 คะแนน แสดงว่าไอ้คนอื่นนี่กีกี้มากนะครับ คะแนน 1122 กันหมดเลยครับ เนี่ยครับ มีของผมเนี่ยแผงหลังใช้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลทั้งแผงครับ เรียบร้อยเลยครับ เนี่ยเห็นไหมแผงหลังผมเนี่ยซาลิบาเวอร์กิลเนี่ยอเล็กซานเดอร์อาร์โนกาเบรียลไม่ได้ลงออกกาเบรียลไม่ได้ลงเดี๋ยวมันจะดันคนอื่นขึ้นมาแทนนะครับโฟเดนก็ไม่ได้ลงนะครับ มีเนี่ยเหมือนมีพาลเมอร์คนเดียวเลยครับ ทั้งทีมเนี่ยอีก11 10 คนที่เหลือทำได้12 คะแนนนะครับ เวรกรรมจริงๆรู้งี้ triple กัปตันดีกว่า อ่ะกลับมาที่ตารางแข่งขันของตารางคะแนนของเชลซีครับ หลังจากเชลซีชนะนัดนี้ครับ คะแนนขึ้นมาเป็น 47 แถมแกยังบวกลูกได้เสียไปอีก 6 ลูกนะครับ เป็น 9 ลูกเนี่ย แล้วมาเจอกับยูไนเต็ดเนี่ย โอ้โห-1นะครับ ถ้าเกิดเชลซีชนะนัดตกค้างที่แข่งน้อยกว่ายูไนเต็ดนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งเนี่ยยูไนเต็ดจะตกไปอันดับ 8 เลยนะครับ ตอนนี้คือกดดันแล้วครับเทนฮากเพราะว่าเดิมเนี่ยอยู่อันดับ 7 นี่ก็แย่แล้วนะครับ เพราะว่าโดนทางนิวคาสเซิลซึ่งประตูได้เสียก็ดีกว่าเยอะเหมือนกัน พอขาดขนาดนี้เนี่ย เรื่องที่ยูไนเต็ดคะแนนเบียดกันแล้วจะเอาชนะประตูได้เสียนี่เป็นไปได้ยากเหมือนกันนะครับ ยกเว้นจะต้องไปยิงถล่มสักนัด 4-0 5-0 2-3 นัดอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งดูฟอร์มตอนนี้มีแต่จะโดนเขาถล่มนะครับ เพราะว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับสำหรับรูปแบบการเล่นโดยรวมสร้างโอกาสได้น้อยกว่าคู่แข่งตลอดเดี๋ยววันนี้เป็นประเด็นที่เอามาคุยกันนะครับ อย่างที่บอกว่าฤดูกาลนี้เหลืออีก 6 นัดนะครับ ก็คงต้องเอาใจช่วยยูไนเต็ดแล้วก็ทางทีมของเทนฮากให้พยายามคืนฟอร์มของฤดูกาลที่แล้วให้ได้สักหน่อยก็ยังดีนะ เพื่อที่จะเก็บผลการแข่งขันอะไรต่างๆนะครับ ไม่งั้นนะครับสถานการณ์ของเทนฮากตอนนี้กดดันมากนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ยเขามีสัญญา 3 ปีก็ต้องให้เขา 3 ปีสิ โดยปกติผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าทีมใหญ่อ่ะ นักไม่ว่าผู้จัดการทีมจะมีเซ็นสัญญาปีแรก ปีที่ 2 ปีที่ 3 กี่ปีก็ตาม แต่ตราบใดที่ถ้าฟอร์มการเล่นของคุณรวมถึงผลการแข่งขันของคุณไม่เป็นใจเนี่ย มันไม่แปลกเลยครับที่จะถูกสถานการณ์กดดันจากทั้งสื่อทั้งจากแฟนบอลจะตั้งคำถามครับ อย่างเทนฮากเนี่ย ฟอร์มการเล่นโอเคมันกระท่อนกระแท่นมาทางฤดูกาลแต่ตราบใดที่เขาเก็บผลการแข่งขันได้ แล้วก็ มีคะแนนตามที่ควรจะเป็นอ่ะเขาก็จะยัง safe หมายถึงว่าเขาก็จะโดนไม่โดนตั้งคำถามหรอกนะครับ มันก็จะยังมีลุ้นมีอะไรอยู่ ก็ยังถือว่ามี power ในการคุมทีม แต่ว่าพอเป็นอย่างเงี้ย หลังจากคุณรู้ไหมครับว่าคะแนนที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ 32 นัดเนี่ย 50 คะแนน อันนี้คือคะแนนน้อยกว่าปีเดวิดมอยในจำนวนแข่งที่เท่ากันนะครับ แล้วปีนั้นคือคุณก็รู้สึกได้แล้วว่าเดวิดมอยเนี่ยปีแรกเห็นไหมเขายังไม่เห็นมีคำถามเลยก็โดนปลดทันทีนะครับ ขนาดคะแนนเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนั้นเดวิดมอยโดนปลดก่อนจบฤดูกาลด้วย แต่เทนฮากเข้าใจว่าเอเนออสก็คงอยากจะไม่อยากหาใครมาเป็นไอ้ caretaker หรือผู้จัดการทีมชั่วคราวหรอกก็คงอยากจะใช้เทนฮากจนจบฤดูกาลแล้วค่อยประเมินกันทีหลังว่าจะเอายังไง เพราะว่าทางเซอร์จิมก็คงรอที่โครงสร้างฝ่ายฟุตบอลให้จบก่อน แล้วก็มา ทางหมายถึงว่าทีมจะเป็นผอ.กีฬาจะเป็นผอ.เทคนิคให้จบก่อน แล้วค่อยมาคุยกับเทนฮากกันอีกทีหลังจบฤดูกาลเพื่อประเมินนะครับณตอนนี้ก็เทนฮากคงได้โอกาสเต็มๆไปจนจบปีละอีก6นัดก็คงเป็นโอกาสของเขา แต่ ผู้จัดการทีมอ่ะไม่ว่าจะทีมเล็กทีมใหญ่หรือยังไงเนี่ยเมื่อคุณมีปัญหาฟอร์มการเล่นเก็บผลการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างที่ผมพาดหัวไว้วันนี้ครับว่า6นัดชนะได้แค่1นัดเนี่ยอันเนี้ยมันไม่แปลกครับที่จะเจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าแฟนบอลตั้งคำถามนะครับดังนั้นอันเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะไปไล่เขาหรือจะเป็นเทนฮากเอาหรือจะอะไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับมันเป็น mindset ของทีมใหญ่อะที่แฟนบอลเขาต้องตั้งคำถามอยู่แล้วว่าเอ้ยคุณมีปัญหาฟอร์มการเล่น1ชนะแค่1จาก6นัดเนี่ยทางเดียวที่คุณจะเรียกกลับมาได้คุณต้องเก็บผลการแข่งขันให้ได้ครับแล้วก็เรียกฟอร์มกลับมาให้ได้เราก็เอาใจช่วยนะไม่ใช่ว่ามาไล่อะไรกันกับเขานะครับเราแฟนบอลเราก็ไม่ได้อยากให้ ผลงานมันแย่ไปกว่านี้อยู่แล้วถูกไหมเราก็ต้องมาดูกันว่าเทนฮากจะสามารถพาทีมกลับมาได้เรียกฟอร์มกลับมาได้เก็บผลการแข่งขันกลับมาได้ไหมนะครับเพราะว่าไม่งั้นเขาก็จะสถานการณ์ก็จะกดดันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับทีนี้เนี่ย นอกจากผลการแข่งขันเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่เป็นน่าเป็นกังวลแล้วก็หวังว่าทางทีมงานทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมสตาฟเทนฮากหรือว่าจะเป็นนักเตะเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าไอ้นักเตะผิด นักเตะเป็นฝ่ายผิด โค้ชเป็นฝ่ายผิดมันโทษกันไปโทษกันมาอย่างเงี้ยผมไม่ใช่อย่างนั้นนะผมต้องใช้บอกว่าคำว่าทั้งทีมมันต้องช่วยกันครับเพราะว่า ฟุตบอลเป็นกีฬาที่เล่นกันเป็นทีมเฮดโค้ชต้องรับผิดชอบทั้งหมดก็จริงนักเตะลงไปเล่นในสนามบางที โค้ชลงไปเตะแทนไม่ได้ก็จริงแต่มันคือการรับผิดชอบผลงานร่วมกันนั่นแหละก็คือถ้าจะแก้ไขอะไรทำให้มันดีขึ้นมันต้องใช้ทั้งทีมดังนั้นเนี่ย จุดที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยซึ่งดาโลก็จริงๆเขาก็ให้สัมภาษณ์แล้วนั่นแหละว่ามันมีปัญหาเรื่องการจัดการ space มันจะต้องทำให้ compact แล้วก็กระชับกว่านี้ทำให้ไม่โดนช่องโหว่ในการบุกหรือโดนยิงเยอะอย่างเงี้ยคือจุดที่น่ากังวลเนี่ยผมเอามารวมมาให้ดูย้อนหลัง10นัดล่าสุดเลยนะครับ9นัด10นัดล่าสุดเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับปัญหาของยูไนเต็ดคือ ฝั่งตรงข้ามเล่นดีกว่าทุกนัดนะครับซึ่งมันอย่างเงี้ยเป็นปัญหาเรื้อรังแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยตัวเจ็บขาดตัวอะไรก็ตามซึ่งแต่ละทีมมันก็มีตัวเจ็บมีอะไรเหมือนกันแหละมันก็เป็นเรื่องของผู้จัดการทีมหรือไอ้เฮดโค้ชเนี่ยที่มันจะต้องแก้ปัญหากันแต่ละทีมคือเข้าใจได้ว่า ถ้าตัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ยมันมีเอฟเฟกต์กับฟอร์มการเล่นกับรูปแบบการเล่นหรือว่าไอ้ผลการแข่งขันอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้ามันจะมีปัญหาเนี่ย มันควรจะเป็นนัด 2 นัด หรือเต็มที่อ่ะ 2-3 นัดเนี่ยไม่เกินนี้ แต่อันเนี้ยการที่คุณเนี่ยโดนฝ่ายตรงข้ามบุกใส่ ผมจะให้สังเกตที่คำว่า team momentum นะ team momentum หมายถึงว่าภาพรวมทั้งเกมเนี่ยฝ่ายไหนเป็นคน สร้าง เขาเรียกนะคุมสถานการณ์หรือทำสถานการณ์ได้ดีกว่านะครับ กับไอตัวช็อตที่โดนยิงเนี่ยยูไนเต็ดเนี่ยมีปัญหาคือโดนฝ่ายตรงข้ามยิงใส่เนี่ย ผมเอามาให้ดูย้อนดูเลยนะ9นัดเนี่ยโดนยิงเกิน 20 ครั้งทุกนัดเนี่ย อันนี้แสดงว่าคุณคุมเกมไม่ได้ แล้วฝ่ายตรงข้ามมันบุกเข้าใส่คุณได้เยอะ รวมถึง team momentum เนี่ยทำให้เห็นได้ชัดว่าคุณเนี่ยไม่สามารถควบคุมเกมได้นะครับ ผมเอาให้ไล่ดูเนี่ยจากนัดเจอลิเวอร์พูลนัดที่แล้วเจอเบรนท์ฟอร์ดใช่ไหมนัดล่าสุดเจอลิเวอร์พูลนี่ก็ 70-30 นะครับ แล้วลิเวอร์พูลยิง 28-9 คือแต่ละทีมเนี่ยสร้างโอกาสยิงได้มากกว่ายูไนเต็ดเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่านอกจากเกมรับคุณมีปัญหาเกมรุกด้วยนะ คือสร้างโอกาสได้น้อยกว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ เนี่ยแต่ละนัดนะครับ ย้อนกลับไปนัดเจอเชลซีเนี่ยก็เชลซีก็ยิง 28 ยูไนเต็ดยิง 19 นะครับ ทีมโมเมนตัมอันนี้อาจจะสูสีขึ้นมาหน่อยนะครับ ทางเชลซีแค่ 58 แต่ที่นัดอื่นเจอ 60 70 นี่คือแสดงว่าโดนกดนะครับ หมายถึงว่าเราโดนเขากดโงหัวอยู่ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นภาพรวมของทางยูไนเต็ดในช่วงอันนี้ 3 นัดนะ ผมเอากลับมาให้ดูทั้งหมด 7-8 นัดเลยนะครับ 9 นัดเลยนะ เนี่ยนะครับ ก่อนหน้านั้นเจอนัดเจอ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ นี่ก็เห็นได้ชัด อันนั้นก็เป็นอีกนัดหนึ่งที่ย่ำแย่เพราะว่าโดนเอาบอลเข้ากรอบเขตโทษถึง 80 ครั้งนะครับ เนี่ยอันนี้ทีมโมเมนตัม 68 31 เนี่ยอันเนี้ยทีมใหญ่หรือว่าไม่ว่าจะทีมไหนก็ตามปกติมันไม่ควรจะโดนแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ หรือโดน 9 นัดติดนี่คือมันผิดปกติแล้ว ผมว่า ทีมสตาฟก็ต้องรู้แหละว่ามันผิดปกติ แต่มันต้องหาทางแก้ มันต้องแก้ในเชิงแท็กติกครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นที่ปัญหาเฉพาะตัวผู้เล่นอย่างเดียวเนี่ย ต่อให้ตัวผู้เล่นคุณเป็นอย่างเงี้ย แต่คุณเห็นปัญหาแล้ว คุณไม่สามารถปล่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ยต่อเนื่องกัน 8-9 นัดได้ คุณต้องหาวิธีแก้แล้วก็ เขา manager อ่ะเหมือนแบบแม่ทัพอ่ะเขาจ้างคุณ เอ้ยเขาให้คุณมาคุมทัพอ่ะ แต่คุณปล่อยวิ่งเอาทหารวิ่งเข้าไปตายเข้าไปตายหมดอ่ะ คุณต้องปรับกลยุทธ์แล้วว่าแท็กติกที่คุณใช้อยู่เนี่ย ทหารตายเยอะนะครับ ต่อให้บางนัดเก็บผลการแข่งขันหรือรอดแต่หลังๆเก็บไม่ได้ด้วยนะครับ แพ้เยอะ ชนะ1จาก6เนี่ยมันแสดงว่ามีมันสะท้อนถึงว่าฟอร์มการเล่นสะท้อนถึงผลการแข่งขันไปด้วยแล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยขนาดนัดที่จะผมเอาตัวอย่างเมื่อกี้มันดูคือนัดที่ฝืนๆไม่ชนะใช่ไหม อันนี้เอานัดที่ชนะมาให้ดูนะครับ ชนะเอเวอร์ตันเนี่ย ขนาดคุณชนะเอเวอร์ตันเนี่ยคุณยังทีมโมเมนตัมเป็นรองเอเวอร์ตันเลยนะครับเอเวอร์ตัน60ยูไนเต็ด40เนี่ย แล้วโอกาสยิงเนี่ยเอเวอร์ตัน23ยูไนเต็ด15นะครับอันเนี้ยมันทำให้เห็นว่าขนาดนัดที่คุณเล่นในบ้านแล้วคุณชนะเนี่ยฟอร์มการเล่นยังมีปัญหาเลยนะครับ หรืออย่างนัดเจอซิตี้นี่คือโดนกดงูหัวไม่ขึ้นเลยนะครับได้ยิงแค่3ครั้งซิตี้ยิง27แล้วก็โมเมนตัมคือ82 ต่อ 18นี่คือเยอะมากนะครับเท่ากับคือแบบแทบจะงูหัวไม่ขึ้นเลยอะครับ รวมถึงอย่างนัดเนี้ยที่บุกไปชนะ อันนี้บุกไปชนะลูตันนะครับ ก็ยังโดนลูตันยิงเยอะกว่านะครับ22-21แถมลูตันเนี่ยยิงเกิน20เนี่ยเป็นอีกนัดที่โดนเกินยิงเกิน20แล้วก็ลูตันเนี่ยทีมโมเมนตัม60-40นะครับเนี่ยมันจะทำให้เห็นเลยว่าแต่ละนัดขนาดนัดที่คุณชนะหรือนัดที่คุณชนะวิลล่าก็เหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วมันมีไอ้สถิติออกมาอีกอันนึงนะครับเรื่อง XG ที่ว่า XG กับเทียบกับคะแนนนะครับ กลายเป็นยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่เก็บคะแนนได้มากกว่า ความน่าจะเป็น XG อ่ะคือเท่ากับจริงๆคือนักเตะมันแบบ ไอ้ XG เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงแท็กติกนะครับการวางแท็กติกแต่ละนัดว่ารูปแบบการเล่นทำให้คุณสามารถเหนือกว่าคู่ต่อสู้ได้แค่ไหนปรากฏว่ายูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ทำคะแนนได้มากกว่า XG ที่ควรจะเป็นนะครับแสดงว่าไอ้นักเตะเนี่ยมันต้องแบบ เค้นฟอร์มมาสุดๆเท่าที่จะทำได้แล้วแหละหลังจากที่ แล้วแบบสามารถทำผลงานออกมาได้มากกว่าคะแนนที่ควรจะเป็นแล้วนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็อย่างนัดที่เจอเวสต์แฮมครับเล่นในบ้านนะครับเวสต์แฮมก็ยัง ทีมโมเมนตัมสูงกว่านะครับแล้วก็ ยิงมากกว่าแล้วคือยิงเกิน20อีกครั้งนะครับเห็นไหมมันคุณเห็นไหมว่าขนาดนัดที่ชนะมันยังมีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องรีบแก้นะครับอย่างเงี้ยมันสะท้อนให้เห็นว่าอะไรรู้ไหมครับสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆทีมงานเห็นแต่ปล่อยให้เป็นอย่างเงี้ยหรือเทนฮากไม่แคร์ต้องการให้มันก็จะเล่นอย่างเงี้ยไม่สนคือแบบไม่แคร์ไม่แก้เพราะว่าอันนี้คือเริ่มมาตั้งแต่ย้อนไป10นั้นจนถึงปัจจุบันมันยังเป็นอยู่แล้วมันสะท้อนถึงผลการเล่นแล้วด้วยแต่แสดงว่ายังไงครับแสดงว่าถ้ามันไม่แก้มันก็คือแสดงว่าหนึ่งเนี่ยถ้าคุณไม่เห็นปัญหาแสดงว่าคุณตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ อันเนี้ยเลยต้องตอบว่าหรือว่าจริงๆเทนฮากตั้งใจให้เล่นแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องมาดูกันครับว่าเล่นแบบเนี้ยแล้วผลการแข่งขันช่วงหลังๆเป็นอย่างเงี้ยคุณจะปรับจะแก้หรือว่า จะทำยังไงให้ในสนามในที่เราเห็นเนี่ยแท็กติกมันสามารถช่วย ทางทีมช่วยทางนักเตะได้นะครับว่ามันจะทำให้เสถียรขึ้นยังไงไม่ใช่ว่าเอ้ยเขาบอกว่าอ๋อก็ตัวคุณเจ็บอะ ถ้าตอบแค่นี้ก็ง่ายมากเลยครับไม่งั้นเขาจะจ้างคุณมาทำไม แต่ถ้าอ่ะคุณตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้ก็อันนี้ก็เข้าใจได้ครับว่าคงเลือกแล้วแหละว่าจะเล่นสไตล์อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่สนใจว่าจะเป็นอย่างนี้ก็แฟนบอลก็ต้องรับกันไปครับว่าอ่ะโอเคแนวทางหรือไอเดียฟุตบอลแบบเนี้ยคุณโอเคไหมผอฟุตบอลหลังจากครั้งนี้ที่เข้ามาจะโอเคไหมกับสไตล์การเล่นแบบนี้คือที่ทางริโอเฟอร์ดินานด์เรียกว่าคามิคาเซ่ฟุตบอลน่ะคือเอาตัวเข้าแลกอ่ะหมายถึงว่าเหมือนวิ่งวิ่งเอ้เขาเรียกอะไรนะ คามิคาเซ่อะตายไปด้วยอะนะครับ ก็รอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้ยูไนเต็ดจะเป็นยังไง แล้วก็จะเก็บผลการแข่งขันรวมถึงเรียกฟอร์มการเล่นกลับมาข่มคู่ต่อสู้ได้ดีขึ้นไหมนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเนี่ยเทนฮากที่เขาเล่นเนี่ยเขาเล่นสไตล์เนี้ยต้องบอกงี้นะครับว่าจริงๆคือเขาเล่นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่สมัยอาแจกแล้วแหละ มันเป็นสไตล์ที่เขาเลือกใช้ คือคุณต้องแยกเทนฮากเป็น 2 ช่วงนะครับ เทนฮากช่วงอาแจกช่วงแรกเล่น possession อันนั้นคือสมัยที่มีพวกเฟรงกี้โดยองมี มาไทเดลิกก่อนย้ายไป อันนั้นจะเล่นอีกแบบอีกสไตล์นะครับ ตอนหลังชุกยุคหลังที่เขาทำทีมอาแจกใหม่เนี่ยเขาเล่นแบบ overload อย่างนี้มาตลอดนะครับ เอาผู้เล่น 6-7 คนเนี่ยเข้าไปอยู่ใน final third นะครับ เพียงแต่ว่าอันนั้นมันเป็นแท็กติกที่ได้ผลมากๆในเอดิวิซีซึ่งมันเป็นลีกดัต ทีนี้เนี่ยเทนฮากให้เล่นแบบเดิมในพรีเมียร์ลีกเขาคงมั่นใจว่าจะสามารถทำได้แบบลีกดัตทีนี้ก็ต้องรอมาดูนะครับว่าทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันแต่ละทีมจะทีมเล็กทีมใหญ่มันเคี้ยวๆทั้งนั้นนะครับ มันก็หาวิธีแก้บางคนมันก็จะรู้แล้วว่า overload มาอย่างเงี้ย จะใช้หมากย้อนสอนกับทางเทนฮากอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องรอดูครับว่าเทนฮากที่ยังมุ่งมั่นใช้วิธีนี้เนี่ยสุดท้ายจะสามารถสร้างไอเดียฟุตบอลได้แบบอาแจกที่เขาต้องการทำหรือเปล่านะครับไอ overload เนี่ย นะครับถ้าได้ผลก็จะยิงเยอะครับ ถ้าไม่ได้ผลก็จะโดนสวนกลับมาเยอะอย่างนี้นะครับ ก็เอาใจช่วยกันไปนะครับ เหลืออีก 6 นัด แล้วก็วันนี้ตอนเย็นอย่าลืมเอาใจช่วยทีม U18 คว้าแชมป์ลีกเหนือนะครับ บุกไปเยือนวูฟถ้าชนะได้ก็จะสามารถคว้าแชมป์ได้นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันหลังจากปิดสงกรานต์นะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณ